อยู่กินบนพื้นแผ่นดินทองมันพี่มันน้องไม่ใช่อื่นไกล อย่าได้รังเกียจเชื้อชาติรักกันเหมือน
สนับสนุนด้วยความเป็นมิตรไมตรีอย่างดียิ่งและที่สำคัญต้องขอบพระคุณไปยังประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีด้วยครับที่
ใช่ค่ะ
เรียนท่านผู้เข้าร่วมการอภิปรายนะคะแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
นะครับในวันนี้จะได้เรียนเชิญท่านนะครับได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์นโยบายและพันธกิจ
นะคะเรายังมีหน้าที่ที่จะพัฒนาสมรรถนะกำลังคนในพื้นที่ที่เราดูแลนะคะซึ่งนะคะแล้วก็ยังผ่าน อัตลักษณ์นะคะของบัณฑิตของเรานะคะก็คือเราได้กำหนดอัตลักษณ์บัณฑิตของเราเรามียุทธศาสตร์ที่สำคัญนะคะก็คือยุทธศาสตร์พัฒนาท้องถิ่น ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็จะเป็นงานได้รักและก็ภูมิใจในความเป็นตัวตนความเป็นอัตลักษณ์ของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ที่นะคะในช่วงวันออกพรรษาเกิดขึ้น ซึ่งประเพณีนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะจัดตามวัดประมาณ 4 วัดที่ชุมชนบ้านป่า
ค่ะ
เหลือที่เดียวค่ะ คือวัดห้วยเปียงที่ทำพิธีตัวนี้อยู่นะคะ เราก็เลยพลิกไอเดียกับทาง ชุมชนก็คือที่ใช้ไฟนะคะ
ใช้ไฟ
เราก็เลยว่าโอเคงั้นเราเอาโคมลม แต่เราผ่าน
หลังออกพรรษาพอดีเลยค่ะ
อันนี้ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็ถามว่าเทศกาลโคมลมคืออะไรนะคะ
ป่าตาล อยู่ที่วัดห้วยเปี่ยม วันนี้ก็59 ปีแล้วครับแต่พูดไม่ได้แต่ของที่มาที่ไปของคนในตำบลจริงๆแล้วตาทวดผมเป็นคนอุบลราชธานี
อย่างต่อเนื่องเนี่ยมาผสมผสานกัน
ใช่ค่ะ
จัดเป็นเทศกาลครั้งยิ่งใหญ่
ค่ะ
เป็นครั้งที่หนึ่ง
ลพบุรีที่ให้ความสำคัญกับเทศบาลตำบลป่าตาลและก็คนป่าตาลชุมชนป่าแต่การบริหารจัดการ ผมนั้น งานหลักๆของคนในตำบล ไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะผู้สูงอายุคนจำความได้ก็ปล่อยตลอด ประเพณีโคมลมเนี่ย เป็นเรื่องและจะมีรางวัลนะครับ ตรงใต้โคมลมเนี่ยจะมีว่าเป็นของ วิถีชีวิตของคนป่าตาล มันไม่ได้มีแค่โคมลมนะครับวันนี้นึกออกได้หลายๆเรื่องแต่มุ่งมั่นเหลือเกิน เพราะในคณะเนี่ย เรียนว่า
อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดของท่านอาจารย์นิเวศนะคะ
ค่ะ
ใส่แล้วเรืองแสงไหมครับเพราะว่ามีดอกดาวเรืองเดี๋ยวรอลุ้นนะครับเป็นมงคลจัดงานในครั้งนี้สำคัญคือไปเป็นกำลังใจให้กับครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปร่วมนะครับไปร่วมส่ง
กลุ่มที่กรีดกราดที่สุดเป็นแม่แม่ป่าตาลค่ะ
เอาเพราะว่าแม่แม่ตัดเองทุกชุด ครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์อยู่บนเวทีก่อนนะครับ เพื่อจะได้ วันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมจัด
นะคะแล้วก็ช่วยอนุรักษ์สืบสานต่อยอดนะคะวัฒนธรรมท้องถิ่นของตัวเอง
ถึงพันธกิจนะคะของมหาวิทยาลัยแล้วนะคะจากท่านอธิการบดีในการที่เราจะมุ่งมั่นสืบสานสานต่อนะคะรักนะคะต้อง บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะคะที่ท่านจะนะคะอยากให้ท่านได้พูดถึงจุดเริ่มต้นนะคะทำไมถึงเลือกลง
ที่มา
ใช่
กับสภาพปัจจุบันที่พื้นที่ของเราเนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงกับในเมืองมากนะคะชุมชนเมืองมากจุดเริ่มต้นของเทศกาลนี้เกิดจากยังไงนะคะก็เกิดจากการที่ตัวดิฉันเนี่ยได้เข้าไป ทั้งผู้บริหารนะคะรวมไปถึง